จะมาคะ เดี๋ยวน้าพาไปเล่นอะไรดีกว่า เล่นไหม
เล่น
popcat ไง แบบที่น้าเล่นเมื่อกี้ เล่นไหม
เอาค่ะ เอาค่ะ
โอเค ตามน้ามาเลย ตามน้ามาเลยค่ะ อืม ฟืบ อืม มา
เป็นสีเขียว
มาเลย
เย้ ได้เล่นเกม
ป๊อบแคท ป๊อบแคท เห็นไหม ตอนนี้คนเขาเล่นกัน ทั่วประเทศ เพื่อชาติเลยเนี่ย เห็นไหม
ค่ะ ทำไมอยากเล่นแล้วเนี่ย
เนี่ยมันเล่นแค่นี้เอง เห็นไหม ไทยต้องได้ที่หนึ่ง กดอยู่แค่เนี้ย
วาระแห่งชาติเลยวันเนี้ย
เออ วาระแห่งชาติเลยอ่ะ
ทำไมอยากเล่นเนี่ย
อ่ะเล่นสิ เอา
ไม่ได้เห็นไหม ติดตำรวจ
ไม่มี เราดูดิดิ กดไปสิ ดู ตอนนี้เราได้แค่เท่าไหร่เอง ร้อย ชามาต้องกดให้ได้เยอะๆนะ อันนี้วาระเพื่อชาติ เพื่อชาติไทยเลยอ่ะ
เซนจิ
เออ เซนจิ
เมียว เบา
กดช้าไปหรือเปล่า
อะไร เปิด
ดูนะเมย์เขาเล่นดิเขาได้ตั้งเป็นพันแล้ว ชามาเพิ่งได้ร้อยกว่าเอง วิลืมไปว่าพูดนะเมย์ สองร้อยแล้ว
อันนี้อะไร
สองร้อย เล่นต่อสิ ดึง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  เล่นแล้วก็เล่นเบาๆนะน้องนอน ระวังลูกอมติดคอด้วย กดต่อไป กดต่อไป ดึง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 
ป๊อบแคทเหรอ
ใช่ ป๊อบแคท
แพะที่หูแมว
จ้ะ รีบกดเลย รีบกด รีบกด ตอนนี้ประเทศไต้หวันเขาอยู่อันดับหนึ่งนะ ไทยเราอยู่อันดับสอง กดไปเลย ไม่มีอะไรทำก็กดไปรัวๆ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 ดูมือดูมือดูมือ กดไปเลยรัวๆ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 งับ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 
สาม
สามร้อยสิบแล้ว ชามาได้สามร้อยสิบเองเล่นต่อ เอาเอาให้ถึงพัน
เอาไปทิ้งก่อน
โอ้โห อ่ะ มันนากดต่อเลย
กลับมาแล้ว ไห
อ่ะโอเคโอเค
มาเล่นต่อ
กดช้าไปปะเนี่ย ชามาเดี๋ยวน้องชินตื่น
ป๊อป
เบาๆ
อย่างอย่างกับป๊อปอีกดีอะ
โทรศัพท์ชามาอยู่ไหน ไปเช็คโทรศัพท์ชามาไปอยู่ไหนที่เราขึ้นไปข้างบนน่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวกดต่อไปนะคะ พอเท่านี้ก่อนค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับ popcat ไทยเราก็ขึ้นที่หนึ่งแล้ว คือประเทศอื่นเนี่ยเขาก็เล่นมาเป็นเดือน แต่ของเราเมื่อคืนนี้เองมั้ง อันดับหนึ่งแล้ว ทำสำเร็จแล้ว เย้